สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ ก็คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็ฝากทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปป.ลาวครับสบายดี ลาวพัฒนาเจาะมาสามรอบติดครับรอบที่แล้วคงจะสะใจใครบางคนมากๆครับเพราะว่า เม็ดเดียวมาครับทำงาน เก้าหกหกเก้า นะครับในเม็ดที่ เก้าหกหกเก้า แล้วเรามาลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรครับผมมีสัญญาณเตือนหนึ่งอย่างสำหรับลาวพัฒนาคือ เก้าหกหกเก้า เนี่ยมาเมื่อไหร่โอกาสเบิ้ลเป็นไปได้สูงมากครับ นะ เบิ้ลฟังให้ดีๆครับเบิ้ลเป็นไปได้สูงมากนะครับเบิ้ลเป็นไปได้สูงมาก สำหรับตัวผมวันนี้ลาวพัฒนาเด่นอะไรสี่ห้าห้าสี่ สี่ห้าแปดผมว่าเนี่ย สี่ห้าแปดชอบหมดเลยนะสี่ห้าแปดเนี่ย เอาเลขกลุ่มไปก่อนครับเลขกลุ่มไปก่อนศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้าครับ ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้านะเอาไปวินเอาก็ได้ครับศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้าถามว่าชอบอะไรตัวเดียวชอบรูดขารูดใช่ไหม ขารูดอะไรตัวเดียวแป๊บนึงนะครับศูนย์ ขารูดยังชอบสี่ครับวิ่งรูดสี่นะ วิ่งรูดสี่ครับขารูดวิ่งรูดสี่นะครับสี่ห้าแปดผมว่าน่าจะมาทั้งหมดนะจากการมโนของตัวเอง <laughs> นะครับแต่มันมีจากจากสถิติเคยมีนะครับหกห้าเก้า รอบต่อมาก็ห้าหกเก้าอ่ะมันจะมาเหมือนกันซ้ำระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดีรอบที่แล้วผมตัดหกไอ้ตัดห้ามาสี่ไอ้ตัด ตัดสี่ไอ้ของถ้าตัดห้ามาห้ารอบนี้ตัดหกไม่รู้หกจะมาหรือเปล่านะครับเนาะ เอาครับเจาะครับ ศูนย์สี่ ห้าสี่ แปดสี่ เก้าสี่แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ ร้อยมัดแปดครับ ร้อยมัดแปดเนาะ วันนี้ชอบ สี่ห้า ห้าสี่ อันนี้เอาไปสามดาวครับ แล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์แป๊บนึงห้าศูนย์เอาไปหนึ่งดาว ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เอาไปสองดาวอ่ะสองดาว ครับชอบอยู่สามสองคู่เอ้ยชอบอยู่สองหางนี้ว่าเขาแต่ผมว่าห้าหางมันก็ไม่เยอะนะผมเห็นบางช่องไป แปดหางมีตัวกันสามหางสิบกว่าหางยังไม่เห็นบ่นกันเลย <laughs> ครับยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับ อย่าลืมนะครับอะไรที่บอกไปจดนะ บางครั้งมีแต่เบิ้ล ถ้าเบิ้ล ถ้าเบิ้ลน่าจะเบิ้ลเด่นนะครับน่าจะเบิ้ลเด่นคือสี่สี่ห้าห้าแปดแปดเนี่ย นะครับ เก้าหกหกเก้า เก้าหกหกเก้า แป๊บนึงนะครับหกศูนย์เก้า ทวินก็ได้สิบหางทีนึงครับทวินก็ได้สิบหางนะ สามรอบที่ผ่านมามันเจาะหมดผมว่าน่าจะเดินต่อนะครับน่าจะเดินต่อ ครับฝากไว้ครับฝากพิจารณาดูด้วยกันครับชอบตามแล้วกันเนาะถ้าไม่ชอบผ่านครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับรวยๆครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอน สองทุ่มยี่สิบแปดนาทีโดยประมาณครับสวัสดีครับผมรวยๆครับเฮงๆมันๆเด้อ